สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการไดคัตสติกเกอร์นะครับผ่านตัว driver เครื่องตัด GCC นะครับ ว่าการสร้างเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ส่วน การสร้าง mark ของ GCC ทุกรุ่นนะครับ ก็จะคือจะเหมือนกันนะ จะใช้วิธีการเดียวกันนะครับ อย่างตัวอย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้ที่ผมเปิดขึ้นมาเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับ ของผมเนี่ยจะสร้างงานให้เวลาปริ้นออกมาแล้วเนี่ย จะอยู่เป็นแนวนอนนะครับ เวลาใส่เข้าเครื่องเนี่ยจะใส่เป็นแนวนอน เพราะว่าสังเกตดูว่าตรงนี้นะครับ ท้ายกระดาษเนี่ยจะเหลือเยอะกว่านะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นหน้ากระดาษนะครับ ก็คือ สังเกต จากง่ายๆ คือด้านซ้ายของหน้าจอเราตรงนี้นะครับ จะเป็นหน้าเครื่อง ด้านขวาตรงนี้นะครับ จะเป็นท้ายเครื่องก็คือท้ายกระดาษ ถ้าสมมุติว่ากระดาษของเรายาวมาเรื่อยๆด้านขวานะครับ ก็คือ เราต้องใส่ด้านนี้อยู่ด้านหน้า นะครับ โอเค นะส่วนหลักๆส่วนใหญ่นะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้เป็น ตั้งค่าหน้ากระดาษเป็นแนวตั้งกันอ่ะเดี๋ยวผมวันนี้เดี๋ยวผมจะลองตั้งค่าหน้ากระดาษเป็นแนวตั้งให้นะครับ ให้ดูนะ แต่ผมจะสั่งตัดเนี่ย ผมจะสั่งตัดเป็นไฟล์ตัวนี้นะ เป็นแนวนอน แต่ผมจะอธิบายวิธีการตั้งค่าเนี่ย วิธีการทำอ่ะจะทำไงนะครับ โอเค ผม new กระดาษขึ้นมาฮะ แล้วผมก็เลือกเป็นไซส์ A3 นะครับ ให้ถ้าลูกค้าต้องการให้กระดาษเป็นแนวตั้ง ลูกค้าต้องติ๊กให้เป็นแนวนอนนะครับผม ถ้าลูกค้าต้องการกระดาษให้เป็นแนวนอน ลูกค้าต้องติ๊กให้เป็นแนวตั้งนะครับ สลับกันนะ โอเค ก็จะได้หน้ากระดาษขึ้นมานะครับผม หลังจากได้หน้ากระดาษขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็สคริปต์นะครับ แล้วก็เลือกเป็น AS plugin ตัวนี้นะครับ ก็คือถ้าลง driver เครื่องตัดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีตัวนี้มาให้อัตโนมัตินะครับ เลือกให้ตรงนี้เป็น 15 ที่เหลือก็ไม่ต้องตั้งอะไรนะครับ กด apply ไปเลย ก็จะได้ หน้าตาแบบนี้ขึ้นมา เห็นไหมครับ ตัวนี้ มันจะต่างกับตัวเมื่อกี้ เห็นไหมฮะ อย่าลืมนะครับว่า ด้านซ้ายตรงนี้ด้านซ้ายก็คือ หน้าเครื่องนะครับ ด้านขวาก็คือท้ายเครื่อง ตรงนี้คือท้ายกระดาษนะครับ โอเค น่าจะไม่งงนะฮะ โอเค หลังจากเราสร้างเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็ นำไฟล์งานเราเข้ามาวางได้เลย อย่างสมมุติผมอาจจะเอางานเนี้ยมาวางก๊อปมานะครับ แล้วผมก็วางลงไป วิธีการจัดวางนะครับก็คือ สามารถวางแบบนี้ได้ อย่าวางทับ mark นะครับหรือวางแบบนี้ไม่ได้นะฮะต้องอย่าวางทับ mark สัก2มิลนะครับให้ห่างจาก mark สักประมาณ2มิลเราก็กะเอาจากระยะสายตานะครับอย่างนี้ได้โอเคหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำการนะครับแยก layer สำหรับเส้นตัดก็คือตัวนี้ กับชิ้นงานนะครับผมแยกออกจากกัน เอาเส้นตัดไว้ด้านบน โอเคหลังจากนั้นนะผมก็ Copy ครับ กด Alternate นะครับลากลงมาเลย ประมาณนี้ นะครับผมประมาณนี้ได้อยู่นะฮะ แล้วก็ Copy ไปด้านซ้าย โอเคน่าจะได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าอีกแถวหนึ่งเนี่ยน่าจะแบบ ทับ mark มากเกินไปน่าจะทับ mark ด้านหลังแล้วโอเค นะฮะ ประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ย เราก็มาที่ layer เส้นตัดนะครับก็คือตัวนี้นะครับ เปลี่ยน stroke นะครับตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับถ้าไม่เปลี่ยน stroke ให้เป็น 0.001 เนี่ยเครื่องจะไม่ทำการตัดให้นะครับผมดังนั้นทุกครั้งเนี่ยต้องเปลี่ยน stroke ให้เป็น 0.001 ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราปิดตัว ตาตรงนี้นะครับ ให้เส้นตัดเนี่ยหายไปนะฮะแล้วก็ทำการ print นะครับก็ไปที่ไฟล์นะครับแล้วก็กด print นะฮะ
ซื้อ สองเจ้าสองเจ้า
เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับก็สมมุติว่าผมใช้เครื่องพิมพ์เป็นตัวนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เลือกนะฮะไซส์กระดาษของผมใช้เป็น A3 งานหน้าตาที่ preview ขึ้นมาก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเค นะฮะ แต่ตรงนี้ของผมมีงานที่ผมพิมพ์ไว้อยู่แล้วนะครับก็จะเป็น เจ้าตัวนี้นะครับ นะฮะก็ตัวเส้นตัดตรงนี้นะครับก็ต้องเปลี่ยนให้เป็น 0.001 เหมือนกันหลังจากเราปริ้นเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็ให้ทำการปิดตาตัวนี้ตัว layer ชิ้นงานของเรานะครับ ปิดลงไปนะฮะแล้วก็
ทางร้านสั่งซื้อ
หลังจากนั้นนะครับกดคำว่า Shift O นะครับ
จากทางร้าน
Shift แล้วก็ O จะขึ้นหน้าแบบนี้ให้นะฮะหรือไม่ก็จะเป็นเครื่องมือนะครับด้านซ้ายนี้เลยจะเป็นตัวนี้เลยนะครับกดเข้าไปครับแล้วก็เลือกด้านบนตรงนี้นะครับให้เป็น Fix to Artboard Bond นะครับ เห็นไหมฮะ กระดาษก็จะเปลี่ยนไปนะครับกระดาษก็จะเล็กลงนะครับต้องทำตามนี้เลยนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปที่ขั้นตอน print ไปที่ไฟล์นะครับผมแล้วกด print นะฮะ
การพิจารณา
แล้วก็เลือกตัวนี้ผมจะใช้เป็นExpert 24LX นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็มาที่
จากทางลูกค้า ก็คือจากทางเราดีกว่า
Setup นะครับต้อง Setup ทุกครั้งนะครับ ก็ไปที่
ฟังดู
เครื่องพิมพ์เรา
ทางการ
เครื่องตัดของเรานะครับ แล้วก็เลือกเป็น
ก็ ขอแสดงความนับถือ
Preference นะครับ
อันเนี้ยมันก็เป็นลายเซ็นเราถูกต้องไหมครับตรงนี้
แล้วก็ไปที่
แล้วก็
Paper
อันนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้า
นะครับ ของผมเนี่ยจะใช้เป็น
ยอมสั่งซื้อเขาก็จะเป็นผู้ยืนยันการสั่งซื้อเราแล้วก็
13 คูณ 19 นิ้วนะครับผม ผมก็ตั้งค่าไว้แล้ว ของลูกค้าเนี่ยเป็นไซส์ไหนลูกค้าก็มาตั้งนะฮะผม
เขาก็จะออก โอเคครับ
โอเคไป แล้วก็กด print นะครับ ถ้ายังไม่ preview แบบนี้นะครับ ก็ให้ลูกค้าไป Setup ใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ตัว
ต้องเช็คก่อนอย่างอันเนี้ยมันตกหล่นเดี๋ยวนะ
ชื่อรุ่นนี้เลยนะครับ ดับเบิลคลิก2ครั้ง
มี ใบส่งสินค้าใบกำกับภาษีต้องส่งสินค้าใช่ไหมครับ
ก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะเอากระดาษใส่ในเครื่องให้ดูนะครับ
ยืนยันก่อน
เดี๋ยวไปดูในเครื่องกันเลยครับ
เรา ต้องเอาบิลที่เราไปใส่
โอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป็น นี่นะครับ งานที่ผมพิมพ์ออกมาแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยผมจะใส่ลงไปในตัวเครื่องนะครับวิธีการใส่นะครับ ก็คือด้านนี้คือท้ายกระดาษใช่ไหมครับ ด้านนี้คือด้านหน้าก็คือ mark ตัวนี้นะครับ จะต้องอยู่ด้านขวาของตัวเครื่องนะครับ หรืออยู่ด้านขวาของตัวลูกล้อนั่นเอง นี่นะครับ วิธีการใส่ ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ
ผมขอไม่ได้
อืม
ครับ คอมพิวเตอร์กับที่
ที่ผม
อืม
ที่ผม ที่
ไม่รู้
เขาต้องการรายละเอียดให้สวย
คนกล้องลงก็เนาะ
โอเคนะครับ หลังจากใส่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ วิธีการก็คือนะครับ mark เนี่ยนะฮะ mark ตรงนี้นะครับ ต้องอยู่ด้านหลังลูกล้อนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ mark เนี่ยจะต้องอยู่ด้านหลังลูกล้อเสมอนะครับ ห้ามลูกล้อเนี่ยอยู่ใน mark นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็กด นะครับ แล้วก็ Origin Set 2 ครั้งนะครับ เพื่อให้ตัวเครื่องเนี่ย จับหน้ากว้างของกระดาษนะครับ ว่าตอนนี้ หน้ากว้างของงานเราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็จะวัดจากลูกล้อตัวนี้ถึงลูกล้อตัวแรกนะครับโอเค หลังจากนั้นนะฮะก็ให้ทำการเลื่อนหัวตัดนะครับ ให้อยู่ใกล้ mark มากที่สุดนะครับให้อยู่ใกล้ mark มากที่สุด ผมกดออนไลน์นะครับ แล้วก็เลื่อน เห็นไหมฮะนี่นะครับ เลื่อนให้หัวเนี่ยอยู่ใกล้ mark มากที่สุดนะครับเนี่ย เวลาผมกดลงเห็นไหมครับ
ตัวนี้เป็น
อย่างนี้นะครับ ให้อยู่ใกล้ mark มากที่สุดอย่างนี้ หลังจากนั้นนะครับ พอเราได้จุด Origin แล้วนะครับ เราก็กด Origin Set นะครับ แล้วก็กด ออนไลน์นะครับ เพื่อให้เครื่องเนี่ย พร้อมตัดนะครับ โอเค หลังจากนั้นเนี่ย เราก็ไปสั่งตัดเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปสั่งตัดให้ดูนะฮะ โอเคครับ หลังจากที่ผมเอาตัวชิ้นงานเข้าในเครื่องแล้วใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ปริ้นได้เลยนะครับ แล้วตัวเครื่องเนี่ยก็จะสั่ง กดปริ้นแล้วก็จะสั่งงานไปที่ตัวเครื่องตัดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูที่เครื่องตัดกันต่อนะครับ ตัวเครื่องนะครับก็จะอ่าน mark 4จุดนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวเครื่องก็จะตัดนะครับทำการตัดไดคัตออกมานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องตัดกันเลยครับ
ไม่ต้องนะถ้าคุณไม่สนใจผมโทรหาคุณอย่างนี้กัน เพราะว่าผมทำอยู่ ผมมีมือถืออยู่แล้วอะไร อ่า ผมคุณมีเฉพาะโปรไฟล์ คุณการยิง ad เนี่ยนะเฉพาะมอนิเตอร์การ report การวิเคราะห์ service เนี่ยนะ5,000คุณยิง ad แบบไหน5,000คำว่า5,000ของคุณ service charge 5,000แล้ว แล้วคุณใช้กี่คำ แล้วของคุณเนี่ยนะใช่ไหม BM คุณต้องตั้งระบบ คุณบอกว่าน่าจะยิงตั้งระบบ5,000ค่ายิง ad เนี่ยนะไม่เกิน15,000แต่ว่า15,000ของคุณเนี่ยนะมีกี่คำ คุณเปิดอะไรด้วยเนี่ยใช่ไหมเปิด Android เปิด Windows หรือยังไง เออ ไม่เอาดีกว่าไม่คุยไม่เอาดีกว่านะไม่อยากจะคุย นะครับอ่านหนังสือก็เป็นแล้วใช่ไหมอ่านหนังสือก็เป็นแล้วมันไม่ใช่ได้ยากอะไรเลยถูกต้องไหมครับถูกต้องที่ผมบอกคุณไปเนี่ยถูกต้องไหมถ้าไป compare กับเจ้าอื่นมันถูกกว่ามันก็น่าสนใจนะ ถูกต้องไหมไม่ต้องคุยไม่ต้องคุยไม่ต้องมานั่งเสียเวลาคุย
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็
โอเค
ตัวเครื่องเนี่ยตัดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองเอางานออกมาให้ดูนะครับ
ว่า
โอเคนะครับ
เราไม่รู้เขียนภาษา
เห็นไหมฮะ นี่นะครับ ตัดออกมาแล้วนะครับ ก็ แม่นยำนะครับ โอเคนะครับ ก็ การไดคัตนะครับ งานตัดสติกเกอร์ก็ไม่ยากนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เพียงแค่ทำตามขั้นตอนนะครับ ก็ได้ชิ้นงานที่มีคุณภาพนะครับ ขอบคุณครับ